สวัสดีนะคะนักเรียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในชั่วโมงที่สองของเรื่อง แผนภูมิรูปภาพนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรอยขีดบนแผนภูมิรูปภาพกันนะคะ นักเรียนคะมาดู ตัวอย่างนะคะ เรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ ดูโจทย์นะคะ ครูเตรียมมอบของขวัญปีใหม่ให้นักเรียนคนละหนึ่งชิ้น แต่ละคนได้รับของขวัญดังนี้นะคะ ครูกำหนดให้สติกเกอร์หนึ่งภาพแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคน นักเรียนมาดูนะคะ กระปุกออมสิน กระปุกออมสิน หมู นะคะ มีนักเรียนได้กระปุกออมสินกี่คนคะ มีขีดกี่ขีดเอ่ย อ่า มีห้าขีดใช่ไหมคะ เราก็ อ่าให้สติกเกอร์กี่ภาพคะ ห้าภาพ นะคะ อ่า กระปุกออมสินใช่ไหมคะ ได้รับไปห้าคน ก็มีห้าภาพ ต่อไปตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมี อ่า มีสามขีด อ่า เราก็ให้สติกเกอร์สามลูก ต่อไปเป็นเครื่องบินของเล่น กี่ขีดคะ สามขีดเหมือนกัน เราก็ให้สติกเกอร์ สามลูก อันสุดท้ายได้รับลูกบอล อ่า ได้รับลูกบอลหกขีด เห็นไหมคะ อ่า การขีดนักเรียนสังเกตเห็นนิดนึง ถ้าเมื่อเรานับได้สี่ขีดที่ห้าเราจะขีดขวางตัด นะคะ นะคะ แล้วเริ่มขีดที่หกใหม่ เพราะฉะนั้นลูกบอลมี หก ลูกใช่ไหมคะ ก็เป็นสติกเกอร์หกภาพ อ่า อันนี้คือ นักเรียนที่มาได้รับของขวัญไปแล้ว เราก็ขีดรอยคะแนนไปแล้ว เพราะฉะนั้น เรามี คนที่มารับของขวัญไปกี่คน อ่า คิดติ๊กตอกไว้ก่อน อ่า ทีนี้เรามา เติมคำตอบกัน ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง มีนักเรียนได้ตุ๊กตาหมีไปกี่คนคะ อ่า นักเรียนดู ตุ๊กตาหมีมีกี่คน สามคน อ่า นักเรียนก็ใส่ เลขสามลงไป ต่อไป ถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ให้ครบตามจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่สามชิ้น แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมดกี่คน อ่า เขาบอกว่าถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ครบตามจำนวนนักเรียน อ่า ไว้ครบ แสดงว่าครูเตรียมของขวัญไว้ให้นักเรียนครบคนเลย แต่วันนี้มีนักเรียนมารับไปแล้ว กี่คน อ่า สิบเจ็ดคน ใช่ไหมคะ เราก็เอาจำนวนนักเรียนที่รับกระปุกออมสิน ตุ๊กตาหมี เครื่องบินของเล่น และก็ลูกบอลมารวมกัน ก็คือวันนี้มีนักเรียนมารับของขวัญไปแล้ว สิบเจ็ดคน แต่มันยังเหลือของขวัญอีกกี่ชิ้น สามชิ้น ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเอาเด็กนักเรียนที่มารับของขวัญวันนี้คือ สิบเจ็ด คน บวกกับนักเรียนที่ไม่ได้มารับของขวัญ ซึ่งทำให้ของขวัญเหลือ สาม ชิ้น อีก สาม คนมาทำไมกัน มารวมกันนะคะ เราก็จะได้ สิบเจ็ด บวก สาม เท่ากับ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ข้อ หนึ่งจุดสอง เราก็จะต้องตอบว่าถ้าครูเตรียมของขวัญไว้ครบตามจำนวนนักเรียน แต่มีของขวัญเหลืออยู่ สาม ชิ้น แสดงว่านักเรียนห้องนี้มีทั้งหมด ยี่สิบ คน เข้าใจไหมคะ นะคะ รอยขีดคะแนน รอยขีดจะเกิดขึ้นเมื่อนักเรียนได้รับไป เพราะฉะนั้นวันนี้มีนักเรียนมารับไปแล้ว สิบเจ็ด คน ยังเหลือของอีก สาม ชิ้น แปลว่านักเรียนไม่ได้มาเรียนกี่คนคะ สาม คน แต่โจทย์ถามว่านักเรียนทั้งหมดมีกี่คน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอานักเรียนที่มาเรียนกับนักเรียนที่ได้ไม่ได้มาเรียนมารวมกัน ใช่ไหมคะ ก็จะได้ ยี่สิบ คน คำตอบข้อนี้ก็คือ ยี่สิบ คน นักเรียนเข้าใจไหมคะ นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง ต่อไปนะคะ อ่า นักเรียนนะคะ ได้ดูรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพไปแล้วนะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยหกสิบหก กับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ วันนี้เรามีเรื่องเดียวคือเรื่องรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพ แต่เมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้นักเรียนทำ จุดประสงค์นะคะ ต่อจากแบบฝึกหัดนี้ เดี๋ยวครูจะโพสต์การทำจุดประสงค์หน่วยการเรียนไว้อีกหนึ่งโพสต์นะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนเข้าไปทำตามลิงก์ที่ครูโพสต์ไว้นะคะ ทำให้เรียบร้อยทั้งสองอย่างนะคะถ้านักเรียนเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่างที่ครูเคยบอกนะคะ ใส่แมส ล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่าง วันนี้ สวัสดีค่ะ นักเรียนคะ อันนี้คือลิงก์ที่ครูส่งให้นักเรียนเป็นแบบบันทึกการทดสอบการเก็บคะแนนนะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์หน่วยที่หกเรื่องแผนภูมิรูปภาพ นักเรียนคลิกเข้าไปในลิงก์นี้แล้วก็ทำแบบทดสอบส่งมาในลิงก์ได้เลยนะคะ